สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ สบู่ ต้อนรับหน้าร้อนกันค่ะ ก็คือสบู่ขมิ้น นะ สบู่ขมิ้นใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะ เราจะใส่ น้ำหอมกลิ่นน้ำผึ้งด้วย นะ อันนี้ใส่มาแล้ว เรียบร้อยนะคะ เตรียมน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันเนี่ย รอบนี้หาเวลาทำยากหน่อยนะคะ เราเตรียมน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้ค้างคืนอะไรก็ 2-3 คืนเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าจะมาทำอีกนะคะ <coughs> แบบในกรณีที่ค้างคืนแบบเนี้ย ก็อุ่นน้ำมันให้มีอุณหภูมิที่ ขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าบางตัวมีน้ำในนี้มันมีน้ำมันแข็งอยู่ด้วยนะคะ มันจะได้ไม่เป็นไข นะคะ สำหรับน้ำด่างก็เช่นกันนะคะ แบบ ใครที่เวลาน้อยๆอย่างเรา <laughs> คือทำหลายอย่าง คือเตรียมบางคนเนี่ยก็ เรียกว่าใส่ ทำน้ำด่างไว้แล้วนะคะแต่ยังไม่มีเวลาทำก็มีนะคะ สามารถจะทิ้งไว้ข้ามคืนได้นะคะ แต่คุณจะต้องชัวร์ว่า ภาชนะต้องปลอดภัยนะคะ มีฝาปิดนะคะหาฝาปิดให้ปลอดภัยนะคะ อย่าให้ สัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรมาทำให้ตก นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ก็ วันนี้ คิดว่าจะทำที่มันร้อนๆหน่อย นะคะ ก็ อุณหภูมิใกล้ๆเคียงกันนะคะ เพิ่งทำน้ำด่างของเราจริงเราเพิ่งทำน้ำด่างเมื่อกี้ แต่ทำน้ำ ชั่งน้ำมันไว้เรียบร้อยตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคะ โอเค วันนี้ก็พอจะทำก็คือดูให้อุณหภูมิมันเท่าๆกันนะคะ สักหน่อยก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะ ทำสบู่นะคะ เราจะใส่นี้ลงไปเลย เพราะว่าเราอยากให้มันเนียนๆนะคะ สบู่ HP เนี่ย มันจะต้องใช้เครื่องมือเยอะนะคะ ก็แนะนำสำหรับคนที่เครื่องปั่น มือถือ หรือ hand blender stick blender ก็เรียกนะคะ อันนี้เราชั่งไว้เรียบร้อยแล้วตามสูตรเรา เราใส่ ขมิ้น 10 กรัมเนี่ยนะ มันก็จะมีแบบนี้บ้างนะคะ ดังนั้นเราก็จะ ใช้เครื่องมือของเรานิดนึง เครื่องปั่นมือถือก็ดูให้เหมาะมือนะคะ พอทำ CP ทำคลิป CP เยอะๆ คนบอกว่า อยากให้ทำ HP มั่ง <laughs> ก็จัดให้ แต่พอดีก็อยากใช้ด้วยนะ หน้าร้อนเรารู้สึกว่าผิวเราชอบขมิ้นนะคะ ชอบขมิ้น เอาไว้แบบ อาบน้ำฟิน นะ แอดโอชอบไหม ชอบ แต่อันนี้จะอ่อนบางหน่อยนะ เป็นสูตรที่แบบ ยังไงอะ ค่าทำความสะอาดต่ำหน่อยนะคะ คนที่ผิวอ่อนบางก็ ใช้ได้ ใช้ดี นี้ใครที่เป็นมือใหม่มากๆนะคะ น้ำด่างก่อนที่จะใช้ หมายถึงว่าก่อนที่จะเทลงไป ในน้ำมันเนี่ย คือต้องกรองให้เรียบร้อยนะ นี่กรองแล้ว ค่ะ นี่เราใส่แว่นตาอยู่ ไม่สามารถเปิดเผยหน้าตาได้ตอนนี้ อาจจะให้ดีก็ใส่หน้ากากด้วยนะคะ ใครที่ใช้หม้อแก้วแบบนี้ให้ระวังด้วยนะคะ แตกกันได้เหมือนกัน หม้อแตก ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันน่ะ มันสวยดี มันสวยดี แต่ว่าต้องระวัง เนี่ย ที่มันหลงเหลืออยู่เนี่ย มันก็จะมาเนียนตอนนี้ เราก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ ค่อยๆนะ เดี๋ยวหม้อแตก น่ากวนอ่ะ หาไม่ค่อยได้เหมือนกัน คิดอยู่พักนึง ไม่อยากให้มัน เสียของ เนี่ย ก็เริ่มเนียนขึ้นแล้วค่ะ เห็นไหม ขมิ้นเขาจะสีแดงก่ำขึ้นมาตอนเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะซีดลง เปิดสวิตช์ไฟแล้วก็ปิดฝาหม้อ รอให้เขาสุก นะคะ สุกนี่สุกจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่น <laughs> สุกแบบใสอะนะคะ ปิดฝา แล้วเดี๋ยวพอสุกเดี๋ยว มาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ พาม อันนี้คือ ผ่านไปประมาณเกือบ10 นาทีนะคะ บุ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 อย่างนี้เลยอ่ะ เห็นไหมคะ นี่ ใสๆนี่คือกลีเซอรีนนะ น่ากินไหม <laughs> จริงทำ HP ก็ใช้ได้เร็วดีนะ อาจจะบ่มต่อนิดหน่อยนะคะ ก็ใช้ได้เร็วกว่า CP แน่นอน นะคะ แต่ถ้าจะให้ทนจริงๆ หมายถึงว่า สบู่มันไม่ละลายเร็วอ่ะ ก็คือต้อง ทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัวสัก 2-3 อาทิตย์เหมือนกันแหละ อย่างน้อย นี่เปิดไฟแรงนะ ไฟแรง แล้วถ้าใครอยากจะได้แบบว่าเนื้อสครับแบบว่าแบบชอบเอาก้อนสบู่ถูตัวแบบว่าสักๆมันหลังอะมันหลัง นะแบบไม่มีสิวที่หลังอะนะ ก็ใส่เยอะ ให้มันเป็นสครับได้ ใส่เยอะกว่านี้ได้นะคะ แต่ถ้าใส่เยอะไปแล้วฟองมันก็จะเป็นสีออกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกเอานะคะ ตอนแรกที่ปรับสูตรนี้ใส่เลย มัน ทำสบู่ได้ <laughs> ดีใจ
ที่ขมิ้นใช่ไหม
ใช่ใส่สูตรขมิ้นสูตรพวกอบเชยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ ใส่เลยคือก้อนมันก็สากๆดีนะ
ก็ใส่
ดูดัก
ขมิ้นกับอย่างอื่นก็ได้
ๆแต่ว่าวันนี้ใส่ตัวเดียวนะคะ
หลายตัวก็ได้
วันนี้อยากได้แค่นี้แหละ ใครอยากใส่อย่างอื่นด้วยก็ลองดูนะคะ มีสูตรอบเชยนะ ลอง ดูในช่องได้นะคะน่ากินนะ <laughs> แต่ห้ามกิน <laughs> แล้วก็เช็ค ค่า pH ซะหน่อยนะคะ สบู่ก็ควรจะเป็นด่าง อุ้ย เช็คคร่าวๆนะ นี่ได้แล้วเนี่ย ได้แล้ว ถ้าทำ800 กรัมนะ คือไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงอะนะคะ
ได้แล้วปิดไฟ
พอได้แล้วล่ะ ถ้าสบู่แบบว่าเนื้อแบบ เหลวๆหน่อยอะเวลาใส่โมมันจะง่ายหน่อย นะคะ มันจะไหลลงโมไปบึ้งบึ้ง แล้วมันก็จะเกาะกันดีโอเค เนี่ยได้ละ ได้สบู่ใช้แล้วหน้าร้อนนี้นะคะ แอดโอใช้ไหม ใช้แน่ๆเขาชอบนะนะ คุณผู้ชายที่บ้านค่ะ เขาก็มาเล็มใช้กับเรานี่แหละ สบู่ธรรมชาตินะถ้าเกิดว่าผิวไม่มีปัญหานะก็อาจจะไม่จำเป็นนะ แต่อย่างเราอ่ะคือบางทีมันแห้ง ผิวมันแห้ง
อันนี้คือปิดไฟแล้ว
ปิดไฟแล้วนะคะปิดไฟ ตอนนี้เราจะใส่ น้ำผึ้ง มันก็นะ มันข้นนะน้ำผึ้ง ในน้ำผึ้งมันมีน้ำเปอร์เซ็นต์ของน้ำอยู่ด้วยนะ ก็เหมือนกับว่าเราเติมน้ำเข้าไป ใครใช้น้ำผึ้งผงก็อาจจะดีน้ำผึ้งแห้ง มีไหมมีใครทำไหม แล้วมันมีความเป็นกรดด้วยนั้นมันก็จะให้ สภาพความเป็นกรดโดยรวมของสบู่ก้อนเนี้ยโมเนี้ยมันลดมันสภาพค่า pH มันลดลงนะคะ อะไรที่เราใส่ไปตอนเนี้ย ตอนที่เนื้อสบู่มันค่อนข้างจะ เซ็ตตัวแล้วเนี่ยเราก็ต้องกวนให้ดีค่ะ ใส่แว่นก็ดีนะ เคยแบบกระเด็นโดนตาเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไร หลับตาทัน
ถ้ากระเด็นจะต้องโดนตา
แปลกไหม ถ้าของตกมันจะต้องโดนเท้าแปลกไหม ไม่เป็นไงมั้ง เขาถึงให้ใส่รองเท้าทำสบู่นะ หมายถึงว่ารองเท้าที่ปิดเท้าอ่ะเพราะบางทีอ่ะเนี่ยอย่างอันเนี้ย มันหยดลงเท้าโดนหัวแม่โป้งอะไรอย่างเงี้ย ยังไงล่ะ เจ็บปวดใช่ปะ งั้นเราก็ใส่ช่วงนี้กำลังดี ระหว่างนี้เราก็จะ กวนเพราะหนึ่งให้มันเข้ากันดีสองคือลดอุณหภูมิเรียกว่าลดอุณหภูมิ นี่ก็คือของเหลวลงไปอีก เห็นไหม ของเหลวลงไปอีก เจออย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะ หาสิ่งนี้ไว้ตะกร้อที่แข็งแรงแข็งแรงนะคะเนี่ยแต่เห็นไหมเนียนค่ะเนียนขึ้นมาเลย เหนื่อย <laughs> คือ จะบอกว่าตอนทำแรกๆนะ ทำครั้งแรกเลย HP เนี่ยใช้หม้อเนี้ย แล้วแบบ เห็นว่าหม้อมันใหญ่ ก็เลยทำ สองหมูสองอะไรอะ สองเท่าอะ ทำ1,600 กรัม พอถึงจุดเนี้ย คือ ปั่นไม่ไปเพราะว่ามันหนัก สบู่มันหนัก มันเซ็ตตัวแล้วมันหนัก เพราะนั้นก็เนี่ยทำประมาณเนี้ย800 กรัม หมายถึงน้ำมันตั้งต้นนะ800 กรัม ก็คือได้สบู่ประมาณ1 กิโล กำลังดี กำลังดีสำหรับ สาวๆ กำลังของสาวๆอ่ะ นะคะแต่ถ้า คนทำเป็นผู้ชายก็ แล้วแต่พิจารณานะคะ แรงดีอยู่แล้ว โอเค บางคนถามว่าไม่ใส่น้ำหอมได้ไหม นะคะ อยากให้ ออร์แกนิก ไม่อยากให้มี เคมีเลยนะคะ ก็ได้ อยู่แล้ว
ต้อง ใส่
กลิ่นหรือกลิ่นน้ำมันน่ะบางคนก็จะแบบจมูกไวใช่ป่ะ
EO
หรือว่าจะไปเลือกใส่แบบ พวก essential oil นะคะ essential oil ก็ดูข้อบ่งใช้เขาเป็นตัวๆไปนะ บางตัว หญิงมีครรภ์ห้ามใช้ หรือว่าบางคนแบบ ใช้บางตัวแล้วไปกระตุ้นความเครียดกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเอานะคะ บางตัวมัน กระตุ้นประสาทบางตัวมันทำให้ ประสาทผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเลือกเอานะคะ เนี่ยประมาณ70กว่าๆเนี่ยช่วง70อ่ะ70องศาเนี่ย ควรจะเอาลงโมนะ เพราะว่าไม่งั้นนะ คือ มันจะ ไม่ค่อยติด นะ ใส่ลงไป ตอนนี้มันยังเหลวอยู่เนี่ยมันก็จะติดกันง่าย แต่งหน้านี่ตามชอบนะคะ ให้มันขยุกขยุยขึ้นมาแบบธรรมชาติ บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องทำแบบนี้ สวัสดีค่ะ